หนึ่งเหตุผลที่คุณต้องเลือกทำสิ่งที่คุณถนัดนะคะ จริงๆแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้แหละแต่ถ้าคุณทำสิ่งที่คุณไม่ชอบไม่ถนัดไม่สนุกคุณจะทำกับมันได้ไม่นานค่ะและที่สำคัญถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณชอบแล้วมันใช่สิ่งที่คุณกำลังสนุกอยู่มันจะทำให้คุณทำสิ่งนั้นได้นานและสิ่งนั้นมันจะพาคุณไปถึงเป้าหมายที่คุณอยากจะได้วันนี้ก็มีนักเรียนคนหนึ่งมาแนะนำนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เลือกทำสิ่งที่เขาถนัดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เขาชอบในสายงานนี้เขาก็เลยเลือกทำสิ่งนี้แหละเดี๋ยวเรามาเจอกันเลยค่ะให้แนะนำตัวก่อน
ผมทนายบาสนะครับ ตอนนี้ก็เป็นทนายความนะครับ
บาสทำทนายมานานยัง
ทำทนายมาตั้งแต่ปี 57 ครับ ก่อนหน้านั้นก็ทำเสมียนมาด้วยนะครับ3 ปีในระหว่างเรียนป.ตรี
แล้วรู้ได้ยังไงว่าเราชอบอาชีพนี้เราชอบความเป็นทนาย
คือมันใช่เราแล้วมันแบบเหมือนเราอยากจะไปทำงานนะครับ อยากจะแบบนึกภาพให้เราไปเจรจากับที่สถานีตำรวจเราขึ้นศาลแล้วก็มันกฎหมายเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาไอ้ความยุ่งเหยิงในใจเราได้ครับ มันสามารถแก้ปัญหาได้ก็เลยชอบ
เห็นไหมทุกคนเพราะว่าเป็นคนชอบช่วยแก้ปัญหาชอบเจรจาสนุกที่ได้ไปเจรจาว่าความว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ ใช่ครับมันกฎคีย์กฎหมายเนี่ยมันสามารถแกะได้มันสามารถแก้ปัญหาได้
เอาง่ายๆว่าถ้าคุณรู้กฎหมายคุณก็จะแก้ปัญหาชีวิตของคุณได้ถ้าคุณเจอเรื่องหนักๆเข้ามาแล้วมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายที่คุณต้องทำเอาเป็นว่าเรื่องกฎหมายไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินตัวและคุณจำเป็นต้องรู้นะคะถ้าคุณสนใจกฎหมายอยากจะเรียนกฎหมายอยากจะไปลองถามเขาซิว่าถ้าจะกฎหมายแล้วก็ต้องไปทำอะไรต่อบ้างและมีความเป็นทนายอาชีพทนายใช้เทคนิคอะไรบ้างการไปต่อรองหรือเจรจาในการว่าความต่างๆต้องใช้เทคนิคอะไรบ้างไปเจอบาสได้ที่ไหน
ตอนนี้นะครับทำเพจทนายบาสนะครับวรรคนะครับกฎหมายปืนไว้นะครับ ก็ไปพูดคุยไปส่งข้อความทางแชทนะครับในเพจของผมได้ครับ
อย่าลืมไปติดตามนะคะสำหรับใครที่ชอบว่าความเป็นคนช่างเจรจาเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ป๊อบแนะนำเลยค่ะมันมีความสำคัญและจำเป็นมากๆสำหรับเราในยุคนี้นะคะและเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เราสองคนไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ครับ ครับ ครับ